รูปนี้เนี่ยมรณภาพในกุฏิของตัวเองทีนี้มันมีปมที่ว่าหนึ่งเป็นการลื่นล้มจนมรณภาพหรือสอง
ค่ะ
มีคนบอกว่าหลวงตาท่านเพิ่งจะถูกหวยไปก่อนหน้านี้ได้เงินไปเป็นหมื่น
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าถูกฆ่าชิงทรัพย์นะครับ
ค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดหนองเม็กราษฎรบำรุงที่อำเภอกันทรลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษ ก็เจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบนะครับในกุฏิเนี่ยเจอพระเสนอายุเจ็ดสิบสามปีสภาพก็คือมีบาดแผลที่ศีรษะหนึ่งแผลลักษณะคล้ายกับว่าถูกของมีคมเนี่ยฟันลงไปที่ศีรษะ แล้วนอกจากนี้ ในกุฏิเจอแมวคุณผู้ชม แมวสองตัวที่พระท่านเลี้ยงเอาไว้ เนี่ยเจ้าสองตัวเนี้ยอ่ะสีขาวตัวหนึ่งสีส้มอีกตัวหนึ่งคุณผู้ชม
ค่ะ
สองตัวนี้ไม่ยอมไปไหนเลย เฝ้าศพเหมือนเดินวนอยู่รอบศพของพระเสน ทีนี้พระอีทที่เป็นรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยท่านบอกว่าก่อนหน้านี้พระลูกวัด
เดียวที่เห็นแผลนั่นแหละ
ไม่เห็นหน้าเห็นตาพระเสนเลยตั้งแต่ทำวัดเย็นพอเช้า
อ๋อนี่
เนี่ยภาพแรก
รุ่งขึ้นจะไปบิณฑบาตเอ้า
แล้วก็ภาพภาพ
พระเสนท่านก็ไม่ออกมาบิณฑบาตดูแปลกแล้วนะครับก็เลยมาตามกันที่กุฏิตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่เปิดประตูเอาตัดสินใจพังประตูเข้าไปดูหน่อยเห็นพระเสนมรณภาพแล้ว
เขานอนหงายอย่างนี้เนาะ เออ แล้วก็ นอนแบอย่างนี้
อ่า
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะปีนเข้ามาทางหน้าต่างครับ
แกไม่รอดแล้วอย่างนี้เราเป็นโดนอะไรเขา
มีในพื้นมีเลือด
มันก็เข้าได้ทางเดียวนั่นแหละผมคิดว่าจะเข้า หน้าต่างหรืออะไรประมาณนี้นะ
อืมแต่หน้าต่างเปิด
เออ หน้าต่างก็มันรูดได้นะว่าหน้าต่างมันไม่
อ๋อแต่ประตูเนี่ยปิดแน่เลย
ประตูปิดแน่น
อ๋อ
โดนอะไรเขา
มี
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับเชื่อว่า เป็นคดีฆาตกรรม
ค่ะ
น่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่าพระเสนเนี่ยเพิ่งจะถูกหวยใต้ดิน
ร้อยเมตรเนาะ
ไปเมื่องวดหนึ่งกันยายนที่ผ่านมาซื้อเลขท้ายสองตัวถูกรางวัลเนี่ยได้เงินประมาณ สองหมื่น บาท
ว่ามีศัตรูมีอะไรต่างๆที่ไหนยังไงไหม
แล้วผู้ใหญ่บ้านบอกไม่น่าเป็นไปได้ที่พระท่านจะลื่นล้มในห้องเพราะไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก่อนครับ
ผิดใจกับใครปัญหาในวัดหรือว่ามีศัตรูมีอะไรต่างๆที่ไหนยังไงไหม
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี
พฤติกรรมท่านเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นพระ รักสันโดษครับ
อืมผิดใจกับใครยังไงไหม
ผมคิดว่าแกแกแกมีตังค์นะครับ มีตังค์ที่
อืม
แกโชคดีไปอะไรโดนถูกหวยหรืออะไรนี่แหละ
อืม
อืมถูก
ประมาณ
ครับครับถูกหวยเดือนวันที่หนึ่งกันยาวะสามร้อยบาทเลยแหละ
อ๋อถูกหวยใต้ดิน
อืม ครับครับครับ
สามร้อยบาทสองตัวหรือสามตัว
สองตัวครับสองตัวครับครับ
สองตัว อ๋อได้เงินสามร้อยนี่ประมาณเท่าไหร่สามเจ็ด
ก็สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด
สองหมื่นกว่า
ครับ
แล้วลื่นล้มล่ะเป็นไปได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ แกนี่สายตรงกับหลวงปู่สวงครับ
อืมจะจะไม่ลื่นล้มหัวฟาด
เดินครับเดินเดินเก่ง ผมยังเดินไม่เก่งเท่าไหร่ลงไอ้ทำ
อ๋อครับครับผม
ก็เป็นข้อสันนิษฐานของผู้ใหญ่บ้านนะครับทีนี้
แล้วห่างกุฏินึงห่างกันประมาณ
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยส่งร่างของพระเสนไปชันสูตรที่โรงพยาบาลแล้วก็เก็บหลักฐานต่างๆในกุฏิไปตรวจสอบนะครับล่าสุดความคืบหน้าในทางคดีผู้กำกับการของสภ.บึงมะลูบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนิมนต์พระในวัดไปสอบปากคำรวมถึงวัยรุ่นในพื้นที่ซึ่งมีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยก็เอาไปสอบปากคำด้วย น่าเสียดายตรงที่วัดเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วด้านหลังกุฏิพระเสนเนี่ยเป็นนาข้าวเดินเข้าออกกันได้ ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฆาตกรรมก็อาจจะเป็นไปได้ หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุพระท่านลื่นล้มหัวฟาดพื้นจนมรณภาพก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวรอผลการชันสูตรน่าจะชัดเจนที่สุดครับ
ค่ะนะยังมีเงื่อนงำอยู่สำหรับคดีนี้นะคะคุณผู้ชม
อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News